อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงของรอมฎอนการีมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและผมยังอยู่กับท่านอาจารย์คอลิดเอี่ยมฤทธิ์ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์คราวที่แล้วเราได้พูดคุยกันถึงในเรื่องของการใช้นะฮะในโลกโซเชียลมีเดียไปแล้ว
ครับผม
ในกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องยอมรับว่ากลุ่มคนวัยรุ่นเนี่ยนะครับจะมีโอกาสใช้สิ่งเหล่านี้เยอะ รอมฎอนจะช่วยอะไรในการที่จะทำให้ กลุ่มคนที่พูดถึงเนี่ยเขาได้ลดระดับเหล่านี้ลงทำให้เย็นขึ้นนะฮะมีจะช่วยยังไงบ้างอาจารย์ช่วยแนะนำครับอาจารย์เชิญ
ครับต้องเกริ่นนำแบบนี้ก่อนฮะ วัยรุ่นเนี่ยครับมันเป็นช่วงอายุ ชีวิตคนที่มันมีความสำคัญเขาเรียกหัวเลี้ยวหัวต่อ
ใช่ครับ เออหัวเรียวหัวต่อใช่
หัวเลี้ยวหัวต่อครับอาจารย์
ช่วงเปลี่ยนแปลง
อันนี้ช่วงเปลี่ยนแปลงอันนี้ถ้าหากว่า
ครับ
วัยรุ่นเนี่ย พวกเขาเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าอยู่บนคันลองของศาสนา
อืมครับ
บนคันลองของอัลเลาะห์ตะอาลาเขาจะรีบเร่งในการทำอิบาดะห์
ครับผม อ่า
ใช่ครับ
ครับ
มันเขาจะต้องรีบเร่งเพราะว่าอย่าลืมครับสัญญาณหนึ่งก็คือหนึ่งในเจ็ดของบุคคลที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ฮะฮะฮะคือ
ในวันที่ไม่มีร่มเงาแล้วในวันกิยามะห์นะครับ
ครับครับ ฮะคือ
ก็คือนี่แหละครับ
เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะโอ้
ใช่ครับ ดังที่ท่านนบีบอกว่าอะไรครับ
ครับครับเออฮะ
ชาบน
ครับ
นาซาฟีอิบาดิลละห์
อืม อืม
ใช่ครับก็คือ เอ่อหนุ่มสาวเนี่ย
ครับ
ที่กระตือรือร้นในการแสวงหาเอ่อความรู้
ครับ
ต่อบทบัญญัติของอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ
และการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลา
อืม
นี่คือหนึ่งในเจ็ดจำพวก
หนึ่งในในหนึ่งในเจ็ดจำพวกที่จะอยู่ภายใต้ร่มเงาครับ
ครับ ร่ม ครับผม
ในวันที่ไม่มีร่มเงาแล้ว
ในวันที่ไม่มีร่มเงาแล้วครับใช่ครับในวันกิยามะห์ไม่มีร่มเงานอกจากอัลเลาะห์ก็คือนี่แหละครับพวกบรรดาวัยรุ่น
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
บรรดาหนุ่มสาวที่
อืม
เขาเรียกว่ากระตือรือร้น ศึกษาหาความรู้ทางด้านศาสนาแล้วก็ปฏิบัติ
อืม ครับ
คุณงามความดีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาครับมันเหมือนกับยุคสมัยก่อน
ครับ ครับผม ครับผมฮะ
ในสมัยผมในสมัยอาจารย์อย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าครับครับ
เราจะอยู่กันแบบว่าเห็น
ใช่
การ
ใช่
กระทำของพ่อแม่
ใช่ฮะ
สั่งสอน
ใช่
เราก็ซึมซับนำของดีๆมา
อืม ครับ
เวลาถือเดือนรอมฎอนเขาถือศีลอดกันเราก็ถือศีลอด
อืม ครับใช่ใช่
อาจตอนสมัยเล็กๆเรายังไม่รู้ก็เลยว่าเดือนรอมฎอนมันสำคัญยังไงอะไรยังไงเวลาแต่ว่าโตมาแล้วเราเพิ่งจะรู้
ใช่ อ่า เพิ่งจะรู้ครับอืม
ใช่ครับแต่ว่าณทุกวันเนี่ย ความซึมซับที่มันเกี่ยวกับหลักการศาสนามัน
มันน้อยลง
ผมว่ามันน้อยลงหรือมันเสื่อมเขาเรียกว่ามันเสื่อม
อืม เสื่อมอืม
มันเสื่อมก็ วัยรุ่นเราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นการซึมซับในสิ่งที่ดีงาม
ครับ อืม
บางครั้งก็มันเป็นน่า เศร้าใจ
ครับครับ
นี้รอมฎอนเนี่ย
ฮะ
ให้อะไรกับวัยรุ่น
อ่าครับ
หนึ่งผมว่าอย่างนี้ครับผมมองอย่างนี้
ครับ
ได้อดกลั้น
อืม
ของกาลเวลา
ครับผม
ถ้าหากว่ามันไม่ถึงเวลาที่จะแก้ไม่ถึงเวลาที่จะกินไม่ถึงเวลาที่จะดื่มก็ไม่สามารถที่จะดื่มได้
ครับอ่าอ่าอ่า ครับครับ
เพราะสอนให้เขาอดทนอดกลั้นอดเพื่อรอเวลาเพื่อวิ่งเวลารอเวลา
เพื่ออืมครับมีระเบียบด้วยอืม
มีระเบียบครับ มีระเบียบมีวินัยกับตัวเอง
ครับครับอืม
ครับ
ก็อันเนี้ยได้แน่
อันนี้ได้แน่ได้แน่ครับอันนี้ได้แน่ครับ
ครับผม ครับครับ
สองก็เอ่ออดกลั้น
อืม
เกี่ยวกับการใช้ชีวิต
อืม
เราอาจจะในในช่วงนอกจากเดือนรอมฎอนอาจจะใช้ชีวิตสนุกสนาน
ครับ ใช
ฟังเพลงดูหนัง
่ ใช่ใช่ใช่
คุยกับเพื่อนสนุกสนานโปกฮาครับเฮฮาแต่ว่าเวลาถึงในเดือนรอมฎอนเนี่ย
อ่าฮะฮะเฮฮาเออ อืม
มันมันทำไม่ได้
ครับ
ก็ต้องบอกว่าก่อนที่คุณจะทำได้คุณก็ต้องแก้ศีลอดก่อน ถึงจะทำได้ในสิ่งที่คุณเคยทำปฏิบัติมาใช่ครับ
อืม ครับครับอืมแต่อย่างน้อยระยะเวลาในช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็ได้ลดทอนลงไปแหละ
ครับผม
ใช่ไหม
เป็นการฝึก
อย่าไปหักพร้าด้วยเข่า
ใช่ครับ
นะครับเพียงแต่ค่อยๆถ้าเขาได้ปรับได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในรอมฎอน
ใช่ ครับผมครับผม
นะครับฮะ
ครับ
นี่ก็สองประการละ
นี่คือของประการครับ
ฮะฮะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเอ่อวัยรุ่นเนี่ยในยุคสมัยเนี่ยเคยสัญญากับตัวเองไหมว่า
เออ
สมมุติว่าในเดือนรอมฎอนที่ที่มาจากไปแล้วเนี่ย
ครับ เออเออ
แต่หลังจากที่เราใช้ในชีวิตในในเดือนรอมฎอนเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าเราทำคุณงามความดีละหมาดตะเราะเวียห์ละหมาดละหมาดห้าเวลาครบ
อืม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  ครับ
ถือศีลอด
ครับ
ครบ ห้ามการพูดคุยสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อ่า
แต่เราลืมเคยสัญญาตัวเองไหมว่าหลังจากที่รอมฎอนมันหมดไปแล้วเนี่ย
เออ
เราจะใช้ชีวิตเหมือนกับในขณะที่เราอยู่ในรอมฎอน
อืม
เราเคยสัญญากับตัวเองไหมเราเคยคิดไหมว่าเราจะประพฤติดี
เออ ครับ อืม
ปฏิบัติดี
ครับ
ทำดีเหมือนกับที่ตอนที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนแต่ถ้าเราทำได้แบบนี้ทุกเดือนอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อืม ครับ ทำได้อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยพอเข้ารอมฎอนแล้วนะถ้าเขาได้ปรับได้เปลี่ยน
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
นะครับแน่นอนละครับจากหนักก็จะเป็นเบา
ครับ
นะจากเบาสุดท้ายก็จะเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขามากีดกั้นได้เลย
ครับ
นะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าลูกท่านตอนนี้กำลังจะอยู่ในช่วงนะเจริญเติบโตขึ้นมาก็ตามเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าอย่างสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยการชักชวนนะเชิญชวนกันนะให้มาที่มัสยิดนะมีความผูกพันกับมัสยิดก็จะเป็นภาพที่เขาได้จดจำแล้วก็จะติดตัวเข้าไปนะในขณะที่เขาโตขึ้นแล้วก็เป็นวัยรุ่นการปรับตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะวันนี้ในช่วงรอมฎอนการีมหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับผมและท่านอาจารย์คอลิดคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์